นะโฉนดโพยนิดหนึ่งนะครับ
ตอนนี้กำลังนั่งรถไป
นะครับก็
เองเกลเบิร์กครับ ยอดเขา Titlis
นะครับก็หลังจากที่เราขึ้นไปนะครับเรามีนัดทานอาหารบ่ายโมงสิบห้านะครับนะบ่ายโมง
สวยมาก
สวยเนาะ
สิบห้าเราต้องพร้อมที่ห้องอาหารนะครับชั้นสามนะชั้นสามที่สถานีด้านบนนะครับจะนะฮะปิดร้านแล้วก็อันนี้ไม่ใช่โคโคนมนะครับอันนี้ไม่ใช่โคนมอันนี้โคเนื้อโคนมจะที่เห็นจะเป็นสีขาวขาวดำอะฮะขาวดำดูบรรยากาศความสวยงามนะครับก็ข้างบนก็ยังมีหิมะปกคลุมตลอดนะฮะก็ว่านะครับภูเขาสูงๆเนี่ยหิมะจะปกคลุมตลอด
อ่า ตอนนี้กำลังค่อยๆไต่ความสูงขึ้นไปนะครับ ไปเองเกลเบิร์ก ยอดเขา Titlis ตอนนี้มีหิมะแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มมีหิมะครับ โน่นสวยมาก นะฮะ
ว้าว
สวยมาก สวยมาก โอ้
สวยสวยสวย
มีหิมะแล้วครับ เจอหิมะแล้วครับ อืม
อ๋อจำได้
ขึ้นมาฮะ
ก็ไปหอย
อ่า ดูสภาพภูมิประเทศของสวิตนะครับ สวยมากครับ จะเป็นภูเขาหญ้านะครับ สลับต้นไม้แล้วก็ยอดเขาก็จะมีหิมะนะครับ อืม คุ้มคุ้มนะครับ อันนี้เราค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะฮะ ณ ตอนนี้กำลังอุณหภูมิ สี่ องศานะครับ ตอนนี้เริ่มอากาศเริ่มเบาบางนะฮะ
ขออากาศต้องเข้าแล้วขออากาศอ่ะ
ครับ เดี๋ยวแบ่งกันหายใจแล้วกันครับ อืม อ่ะ ตอนนี้ สี่ องศานะ
พยายามมองวิวแล้วก็ กลืนน้ำลายครับกลืนน้ำลาย ครับกลืนน้ำลาย
สวยจริง บ้าไปแล้ว ตอนนี้หูเริ่มอื้อนะครับ ตอนนี้บนขึ้นมาบนยอดยอดเขาแล้วฮะ ตอนนี้ หลักๆก็คือถูกปกคลุมด้วยหิมะนะฮะ สวยชิบหาย ดูบ้านนะฮะ บอกเลยคนสวิตเซอร์แลนด์ที่นี่นวัตกรรมเขาจะเก่งเรื่องอ่าลิฟต์นะครับ เรื่องรถกระเช้ารถรางนะครับ บนยอดเขาเนี่ยจะเต็มไปด้วยบ้านนะครับ แล้วก็ สายไฟฟ้าเนี่ยจะขึ้นมาถึง ไม่มีที่ไหนไม่มีไฟนะฮะ ก็เก่งเรื่องวิศวกรรมมากครับ ครับ
กระเป๋า อย่าถือมือถือวางแล้วเข้าห้องน้ำนะขออนุญาตใส่กระเป๋าเลยเนาะ
นี่ดูบ้านเรือนนะฮะ
นะครับท่านจะได้เที่ยวเลยสนุกแล้วก็ถ่ายรูปติดต่อการสื่อสารไม่พลาดนะครับนะฮะแล้วก็เข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่านะครับก็เตรียมตัวนะครับเดี๋ยวเขาจะประกาศเรียกนะครับก็ค่อยๆปรับขึ้นไปนะอยู่ที่สถานีทรูปเซ่นะครับ
อ่าฮะ สวยมากครับ สถาปัตยสถาปัตยกรรมเขานะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เมตรนะครับนั่นก็ บ้านเราเนื่องจากว่าเราค่อนข้างที่จะ อยู่ในพื้นที่ราบนะฮะฉะนั้นก็ ระบบการหายใจอะไรต่างๆนะฮะอาจจะต้องปรับตัวสักนิดหนึ่ง นะพยายามอย่าทำกิจกรรมจนหักโหมหรือว่าเหนื่อยจนเกินไป นะครับเพราะว่าทำให้ร่างกายเราต้องการ
ปั๊มน้ำมันเชล ตอนนี้เราอยู่บน Titlis แล้วนะครับ เองเกอร์เบิร์กครับผม เอ นักท่องเที่ยวนะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องขยายเสียงนะครับ เอาไว้ฟังคำแนะนำจากไกด์นะครับ อ่า จะเสียบหูข้างหนึ่งนะฮะ นะครับ อ่า สังเกตดู prop เต็มตัวนะฮะ นะครับ ตัวนี้เนื่องจากคณะทัวร์เรามีจำนวนหลายคนนะครับ ต้องมีเครื่องขยายเสียงนะครับ อ่า เป็นของสถานีเองเกอร์เบิร์กนะครับ Titlis นะครับ จะมีให้นะครับคนละชิ้นนะครับ กำลังเดินไปขึ้นกระเช้าครับ อ่า Titlis นะครับ Titlis นะครับ Titlis ครับ ใช้บาร์โค้ดสแกนนะครับ โอเคครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล Bonjour อ่า ตอนนี้ก็กำลังขึ้นนะครับ อ่า bye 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 ก่อน เดี๋ยวขึ้นมานะ
ความสูง
เดี๋ยว
หลับตา หลับตาไว้กลัวความสูงจริงๆ
ขนาดนั้นเลย
มีคนกลัวความสูงนะครับ
มันกลัวความสูง
โอเค
น้องวิวยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย
กลัวความสูงมาก
วิวจ้าเดี๋ยววิว
ยิ้มหน่อย
กลัวความสูงมาก
ขอบคุณค่ะ จริงเหรอ
มันมันต้องสู้มันต้องสู้
ยิ้มหน่อยเออ
คอยแบบ แล้วตอนเป็นสาวหวานแป๊บนึง
อ่ะอ่ะ
อ่ะคนนี้
สวยมากครับ
พี่อันนี้มัน
อืม
มันดูดู
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวใส่แว่นสิคนจะได้ไม่รู้ว่าแก
แก
เออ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 ใช่
หลับตา เออ แล้วแกก็หลับ แล้วแกก็ก็หลับตาไปเลย แล้วก็ยิ้มด้วยยิ้มด้วย เออสู้ๆนะลูกนะ
มันกลัวความสูงจริง
หลับตาหลับตาหลับตา ยิ้มด้วยฝืนยิ้มฝืน
ๆไอ้นี่ไอ้นี่ Star Wars ใช่ป่ะ
โอ้
อันนี้ใช้ Star Wars ถ่ายใช่ป่ะ
อันนี้ครับ
Insta สามหกศูนย์
อ๋ออินสตาอ๋อ
ใช่ครับ
Insta สามหกศูนย์
เดี๋ยวลองถ้าไปรวมๆกันเดี๋ยวบอกผมนะครับเดี๋ยวผม
โอ้ย สวยมาก
ได้ เลย
เจ๋งอ่ะ เนี่ย
อุ้ยสวยมาก
อยากได้ตัวเนี้ย
ขอ ขอไลฟ์สดอยู่ในวัตถุศัพท์
สวยมากครับ
โทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน
เอาทำไมทำไมสวยมาก
แม่แม่อย่าขยับแรงลูกมันตัว มันจะตกใจ
อ่า ตอนนี้กำลังจะขึ้นถึงยอดแล้วนะครับ
สภาพไม่ไหว สภาพไม่ไหวมาก
ใส่แว่นเด็ใส่
อะไร
อ่าครับ
แว่นไว้
สวยสวย
Titlis
ถ่ายคนสวยไม่ได้
Titlis
เอ๊ะ
ถ่ายคนกลัวความสูง
พี่ทูนหนูถอดแว่นหนูฝากพี่ทูนไปใช่ปะ
หูอื้อนะตอนนี้ตอนนี้หูอื้อมาก
อยู่ในมือครับ
หิมะตกด้วยนะครับทุกคน
เราจะสัมผัสหิมะตกครั้งแรกแล้วว่าเรา
ครับ หิมะตกด้วย นี่หิมะตกนะครับ
อันเนี้ยมันต้องใช้อันเนี้ย
เป็นไงบ้างฮะหนาวป่ะ
หนาวไม่ไหว ไปทางนี้ก่อนไปนี่ก่อน
พี่หนุ่ม
ครับ
หนาวไหมครับ
สบาย มัน
เออ
นี่
เออ ฮะ
ไปไปไป
ไม่ใส่ไม่ใส่
ไปเลย Lagi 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 ความนะเว้ย
ตอนนี้ได้อันนี้มาฮะเดี๋ยวจะเลื่อนลงไปนะเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ เออ ครับ
มามานี่มานี่
ไป
ไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
Only snow toy โอเค โอเค
ไปเดี๋ยวถ่ายพี่หนุ่มก่อน อ่ะหนูจะลงด้วย พี่หนุ่มไปพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
ไปด้วยกิ๊บมา
เดี๋ยวเราอยู่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยวิวอย่าเพิ่งลงวิว วิวอย่าเพิ่งลง เดี๋ยวให้ลงก่อน
มาเร็วกิ๊บไปพร้อมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อย่าจับกันนะจับกันเสียหลัก จับกันเดี๋ยวมันเสียหลัก
โอ้ยหนาวอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมล่วงเห็นไหม
ก็ล่วงไม่เป็นไรจับไปจับไปแน่น
นี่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  นี่เวลานั้นก็เอาขายันไว้ เอายัง
โอเค
เอาไปเลย
โอเค
เอา
หนึ่งสองสาม
วิวอะวิวอะวิวอะ
วิวอ่ะ
ไม่วิวไม่ไป
เอาหนึ่งสองสามไป
ไป
โอ้ย โอ้ย ไปแล้ว โอ้ย พอแล้วเดี๋ยวไม่ลงแล้ว อ่า โอ้ย
มันเป็นไอเชน
โอ้ย เอ้ย มาแล้วมาแล้ว มีคนแหกโค้ง มีคนแหกโค้ง ไอ้นี่เมื่อกี้
เข้ากำแพง
เมื่อกี้คว่ำเลย
เข้ากำแพงเฉยเลย
เออ
ไป นี่
อยากได้หนูอ่ะที่กลม
เมื่อกี้เป็นไงบ้างฮะ
หัวทิ่ม
เอาลากขึ้นไปลากขึ้นไป เอ ครับ
จับหัวให้หน่อย
นี่ฮะ ฮัลโหล กำลังจะลงไปอีกรอบนะครับ ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด ครับ โอ้หิมะตกฮะ นี่ฮะ หิมะตกนะครับ กำลังจะลงมาแล้วครับสองท่าน
อ่ะสองคนนั่ง
นะครับ
มาช่วยทีสิทำอะไรอ่ะคนได้ไหม
พร้อมไหมครับ
ไม่พร้อมเลยค่ะ
ไม่พร้อม
พี่ช่วยยันได้ไหมคะ
ลงลงล่างใช่ไหม
ได้ค่ะ ไม่ใช่ขาโทษนะคะ
เดี๋ยว
ตรงนี้ อ่ะ โอ้ยนั่งก่อน
ไป
ให้เขาพักเลย
สวัสดีค่ะ หนึ่งสองสามไป ไปไป ไป ลงแล้ว
ขาขึ้นโอ้ยเอาขาล่าง
โอ้ย กลัวตีลังกาใช่ไหม มาแล้วมาแล้ว โอเค good โอเค good เฮ้ย ชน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  ฮะ วิวไปก่อนเลย ไปก่อนเลย หนึ่งสองสาม มาแล้ว โอ้ย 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 ไปเลยครับ ไปเลยครับ หนึ่งสองสาม
ครับเรียนเชิญครับ
งั้นขอหนึ่งท่านครับ
อ๋อหนึ่งท่าน
มีท่านไหนพร้อมไหมครับ
ผมผมครับ ไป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  ไปเล่น snowmobile นะครับกิฟ กิฟคอกออกขวาหน่อย ออกขวาหน่อย ออกขวากิฟออกขวาหน่อย เออ เนี่ยกิฟหันมาหน่อย ไปเลยครับไปเลย อ่า กิฟ
เยอะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวแขนเยอะเดี๋ยวแขนเยอะ
เนี่ย ไปแล้วครับไปแล้ว เนี่ยฮะสวยมาก โอ้ยหิมะตกด้วย ครับ ไปเลยครับ โอ้ย สวยมากครับ นี่ผ่านมา สวยมากฮะ snowmobile นะฮะ นั่น ครับ อันนี้เข้าไปใน ไอบาร์
บาร์ค่ะ
เดินเข้าไปดิ โอ้ในนี้มีอะไรบ้างเอ่ยมีเครื่องดื่มนะครับ นี่ นะครับ เครื่องดื่มนะครับ
สนุกมากครับและไม่เหนื่อยครับลงมาปุ๊บขึ้นทางเลื่อนไปลงมาปุ๊บขึ้นทางเลื่อนไปนะในอีกูครับไอบาร์ครับมีเครื่องดื่มร้อนเครื่องครับแล้วว่าความปลอดภัยอะไรต่างๆครับ
โทษโทษ
อยากเล่นรอบต่อไปเล่นเสร็จแล้ว
Thank you very much.
You're welcome. ขอบคุณค่ะ
ครับ
กับห่วงยางครับขึ้นทางเลื่อนได้ข้ามไป ที่เป็นกระจกใสๆครับเป็นทางเลื่อนอัตโนมัติ
เครื่องดื่มอะไรอ่ะ
ดีมาก
ท่านไม่ต้องเดินขึ้นด้วย
เครื่องดื่มอะไรอ่ะ
แล้วก็ลงสเลดหรือว่า
แอปเปิลร้อน
แอปเปิลร้อน
ลงห่วงยางก็ได้ครับหรือตรงนี้ครับถ่ายรูปได้ครับนะเรามีธงสวิต
ร้อนจริงนะต้อง
มาอีกหนึ่งใบแล้วนะครับหมวกท่านใดครับหมวกไหมพรมท่านใดนะฮะตอนนี้หล่นหายครับมารับได้ที่นะบริเวณ snowmobile ครับนะ อุณหภูมินี่ลบสองตัวแน่นอนครับนะโอ้โหวันนี้อากาศแบบเย็นฉ่ำเลยฮะนะท่านใดจะไปสกีฟันก็เชิญครับผม เจ้าหน้าที่รอคอยให้ท่านไปใส่ชุดถ่ายรูปได้ครับนะตรงนั้นครับมีนะการนะเตรียมไว้ให้สำหรับรอครับและก็ snowmobile สองเครื่องนี้นะจ๊ะ
โอ้ I love this.
นะให้นทครับได้ใช้สำหรับ
โอเค ตอนนี้หิมะ บวกลมนะฮะ แรงมาก นะครับ โอ้ย สุด นะฮะ หนาว อ่ะอ่ะเอ้ยเอ้ย
สองรอบนะฮะสามารถทำธุระเบาได้ส่วนธุระหนักก็สามารถใช้บนอาคารนะครับนะที่ท่านลงกระเช้ามานั่นเองครับผมนะอิกรูนะครับเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็นเชิญครับขออนุญาตใช้ความระมัดระวังในการเดินเข้าไปครับระวังลื่นด้วยนะครับด้านในอิกรูนะครับหรือว่าไอซ์บาร์นะเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็นครับยังไงใช้ความระมัดระวังไม่ต้องรีบครับค่อยๆเดินเข้าไป
โอเค เอา โอ้ยเขาพาไปไหนครับผม ไปไหนครับ
เดี๋ยวไป
นี่อยู่บนยอดเขา Titlis นะครับ มาทานอาหารนะฮะ นี่ ฮะ นะฮะ
แค่นี้
นี้ค่อนข้างจะมืดหน่อยนะครับ
เท่าไหร่ ก็เป็นเหมือน อันเนี้ยอารมณ์เหมือนเราไป ที่เมืองไทยอ่ะ <laughs> อันเนี้ย
ออกมาทางออกแล้ว โอเค
ทาง มันหมุนหมุน
ตอนนี้อยู่บนจุดสูงสุดของ Titlis นะครับ หิมะ หนาวอะ หมื่นฟุตนะครับ สามพันเมตร สามกิโล สามกิโลจากพื้นดิน นี่นะฮะ Ice Flyer and Cliff Walk นะครับ โอเคนะครับ หนาวมาก เก็บ Ice Flyer Cliff Walk โอ้ย สุดๆนี่ดูมือดิฮะไม่มีถุงมือ ไม่มีถุงมือ โอ้ย โอ้ย หนาวโว้ย ชิบหายตรงนี้สุดๆ ตรงนี้อากาศประมาณ ลบสิบนะฮะ ลบสิบถึงลบสิบห้า หนาวมาก ไปไปไปไม่ไหว เข้าดีกว่าไม่มีถุงมือ ตอนนี้เรากำลังจะลงจาก Titlis แล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ขาลง
มีเยอะอันเนี้ยนั่งได้ มันมีเยอะ คิดถึงลูกมากเที่ยวจนแบบลืมลูก โอ๊ตขออีกรูปได้ปะ
พี่หนุ่มยังไม่มีรูปเท่เลย
พี่หนุ่มอะนี่
อึดใจเดียว
เร็วเร็วเร็ว
อีกอึดใจเดียว
เร็วถ่ายพี่หนุ่มหน่อยดิ เออนั่นน่ะเท่สุดได้
พี่เอากระเป๋าออก
เร็วเร็วเร็ว
แล้วก็มาถ่าย
เร็วเร็วโอ๊ตหันมาถ่ายพี่หนุ่ม